รีวิว Shang-Chi แบบรู้หรือไม่ว่า เหลียงเฉาเว่ยเกือบไม่ได้เล่นหนังเรื่องนี้ เพราะว่าตอนแรก ค่ายหนังบอกว่าเป็นดอนนี่เยนไหม ดอนนี่เยนที่เล่นเรื่องอิปมันนะครับ อาจารย์อิปมัน เผอิญ ค่ายหนังไปเลือกผู้กำกับที่เป็นผู้กำกับอินดี้ เป็นชาวฮาวายเชื้อสาย Asian นะครับ แล้วแกเคยกำกับหนังอินดี้มาก่อน ซึ่งคนกำกับหนังอินดี้เนี่ยจะรู้จักอย่างดีว่าเหลียงเฉาเว่ย หรือโทนี่นะครับในภาษาสากลชื่อสากลชื่อฝรั่ง เก่งขนาดไหน ตอนนี้เยนโอเค อาจจะบู๊เก่ง แต่ในเรื่องของการแสดงในการที่ถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครออกมา สู้เหลียงเฉาเว่ยไม่ได้ และถ้าผู้กำกับตัดสินใจพลาด ไปเลือกดอนนี่เยนตามใจค่ายหนัง พังครับ เพราะว่าเหลียงเฉาเว่ยแบกทั้งเรื่องฮะ ถ้าไม่มีเหลียงเฉาเว่ยเรื่องนี้แม่งพังเลยตายห่าใครก็เอาไม่อยู่ CG ก็ไม่ช่วย แอคชั่นก็เคยเห็นกันหมดแล้วอะทั้งเรื่องคือมีเด่นอยู่จุดเดียว คือได้เห็นน้าเหลียงอีกครั้งแล้ว เป็นหนัง ฝรั่งเรื่องแรกก็คือเป็นหนังฮอลลีวูดเรื่องแรกของ เหลียงเฉาเว่ยด้วย โอ้โหฟังแล้วยังแบบโหนี่เรื่องแรกอะทั้งที่เขาพูดภาษาอังกฤษได้เก่งมาก คือเป็นนักแสดงเอเชียที่น้อยคนที่จะพูดภาษาอังกฤษได้แบบฝรั่งพูด แต่ทั้งแสดงเรื่องแรกอะคือเขารอบทที่ใช่จริงๆ แล้วมาเล่นเรื่องแรกกับหนังมาเวล ต้องให้เครดิตฮะ เพราะว่าตอนที่ผู้กำกับไปเขาเรียกว่าไปนำเสนอไอเดียว่า ผมจะทำหนัง Shang-Chi ออกมาแบบไหน เขาบอกว่ามันมีเนี่ยได้อีกรู้หรือไม่ รู้หรือไม่ว่าผู้กำกับเรื่องนี้เคยบอกผู้จัดการส่วนตัวว่า ให้ปฏิเสธไปเลยว่าถ้ามาเวลติดต่อมาให้ฉันไปกำกับหนังให้มาเวลฉันไม่รับนะ ฉันไม่อยากทำหนังมาเวล ผู้กำกับแม่งไปบอกอย่างเงี้ย ตอนสุดท้ายก่อนที่จะ จบการนำเสนองาน คือทางโปรดิวเซอร์หนังอ่ะบอกว่า โอเค คุณอยากจะบอกอะไรแล้วไหม เหมือนสัมภาษณ์งานนะฮะ แต่ผู้กำกับก็คิดในใจเหมือนแบบ good side bad side นะ ด้านนี้ด้านร้าย แล้วด้านร้ายก็บอกว่า โอเคมึงก็พูดอย่างที่มึงเป็นไปเลย เพราะว่าเขาบอกว่าการที่เขามากำกับ Shang-Chi อ่ะอย่างนี้เขาอยากได้ก็คือเขาอยากเป็นของตัวของตัวเอง คือผู้กำกับหนังสายอินดี้อ่ะความเป็นตัวตนนั้นสำคัญมาก คือเขาอยากได้ตรงนี้ของเขาไว้ แล้วเขาไปปรึกษาเพื่อนผู้กำกับที่เคยกำกับหนังมาเวลอย่างไรอันที่กำกับเรื่อง Black Panther Black Panther บอกว่าถ้ามึงนะไปกำกับหนังเรื่องนี้แบบ ไปตามใจค่ายหนังนะ มึงกดดันใจหา นะครับกดดันขี้แตก เพราะฉะนั้นมึงเป็นยังไงมึงเป็นอย่างนั้นไปเลย เวลามึงไปนำเสนอไอเดียเขามึงก็บอกว่ามึงจะทำยังไงทำแบบนี้ แล้วกูเป็นแบบนี้ พอก่อนจบการนำเสนอบอกว่า ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วบอกผู้จัดการส่วนตัวว่าอย่ารับงานหนังของมาเวล แล้วพอผู้กำกับลงลิฟต์มาครับ ก็เลยคิดในใจว่าเฮียกูพูดอะไรไปวะ <laughs> ในการส่งท้ายการนำเสนองานครั้งนั้นนะครับ ปรากฏว่าค่ายหนังใจกว้างครับ ก็เลือก ไดเนียนเขาชื่อดาเนียนอะไรสักอย่างอะเครตันนี่แหละไดเนียลเครตันมากำกับหนัง และไดเนเคตันก็เลือกเหลียงเฉาเว่ยเพราะเป็นผู้กำกับสายอินดี้มาก่อน นี่แหละครับ ไม่งั้นหนังเรื่องนี้คง ไม่เหลือที่อะไรเลยครับ ถ้าไม่มีเหลียงเฉาเว่ยไปหาดูนะครับ ทางดิสนีย์ผมใช้อยู่ 49 บาทครับ คุ้มBlack Widow แล้วก็ Shang-Chi ไม่ได้ดูเลยครับตอนนี้ 49 บาทคุ้มค่าเกินพอครับผมทาง Disney Plus สวัสดีครับ